สมัยที่มนุษย์อายุ 60,000 ปี อาลกาศาสดา ยังสอนว่า มนุษย์นี้ อายุสั้นนักน้อยนัก นั่น 60,000 ปีนะ ยังสอนว่ามนุษย์อายุน้อย ผู้เจ้าบอกแต่ตอนนี้เรามีอายุกันเพียง100 ปี ควรที่จะบอกเลยว่าชีวิตนี้สั้นนักน้อยนิดนะควรที่จะทำกุศลควรละอกุศลใช่ไหม โยมอยู่อีกกี่เดือนกี่ปีกัน ก็ตายแล้ว นะ มานั่งคิดอกุศลกันไม่ไหวปวดหัว นะ และพระพุทธเจ้าเนี่ยลงรายละเอียดไปถึงอะไรรู้ไหม ไปถึงวัน ไปถึงอาหารที่กินว่ากี่มื้อ เดือนปี พระองค์บัญญัติ นะ การ กินของมนุษย์ผู้มีอายุ100 ปีจำนวนวันจำนวนเดือนจำนวนปีของผู้มนุษย์ผู้มีอายุ100 ปีคืออะไร มนุษย์ที่มีอายุ100 ปีจะมีชีวิตอยู่เท่ากับเท่าไหร่ 36,000 ราตรี เท่ากับว่าผู้เจ้าแบ่ง1 ปีเป็น360 วันถูกต้องไหม360 คูณ 100เท่ากับ 36,000 นะ 36,000 ราตรีอยู่ครบ300 ฤดู หนาว100ฝน100ร้อน100นะ ใน 36,000 ราตรีเท่ากับเขากำลังกินอาหารบริโภคอาหาร 72,000 มื้อ นะ 72,000 มื้อแสดงว่าผู้เจ้า ดูแล้วมนุษย์100 ปีเนี่ยทานวันละ2 เวลา2 มื้อ แต่เดี๋ยวอาตมาจะไปดูบาลีก่อนว่าเป็นกลางวันกับกลางคืนหรือเปล่า นะอาจจะเป็นมุมนั้นก็ได้ พวกเราเล่นฉันทั้งกลางวันกลางคืนเลยฉันหมดนะแต่พระเจ้าเนี่ยฉันในกลางวันอย่างเดียว งดฉันในราตรีและวิกาล นะ อย่างนี้ เนี่ยเหลืออาหารกินคนละกี่มื้อแล้วเนี่ย นะ ผ่านมาแล้วครึ่งหนึ่งแล้วผ่านมาแล้ว 36,000 มื้อเหลืออีกครึ่งเดียว นะ หมดไปหมดไปเรื่อยๆผู้เจ้าจึงเตือนว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ใช่ไหม ดังนั้นโยมอย่าไปสนใจกับการทะเลาะเบาะแว้งการตีฉินนินทาการว่ากล่าวใส่ร้ายป้ายสีนินทากันไร้สาระ เดินหน้าเราอย่างเดียว ปล่อยมันตกอบายไป ปล่อยให้คนทำมันตกอบายไป แล้วมันไม่รู้หรอกว่าอบายนั้นเนี่ยผู้เจ้าบอกว่า เป็นการจองจำที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายไม่มีใดอื่นยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย